อิติปิโสภควาอรลหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสัธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานางพุโทโธภควาติสวาขาโตภคขวตาธโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีเตสุปฏิปันโนภคขวโตสาวกสังโคโอชุปฏิปันโนภคขวโตสาวกสังโค ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโคยาทีทางจัตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกะสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชาลีกาลานิโยอนุตตะลังปุญญกเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติ สีนีหางมาตาปิตาวะโอลาหังปาโพตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุสัตถุโนทีปังกากาเลเทโวสุปโปเสถิกินจิเทโวเยกโกปัดชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชาน,านะนาเยมณีจินดาปิยังจะท่านางสัวเพชะนาพระหูพระหูชะนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตตานังโอสัตถังอุตตมังวาลังหีตังเทวามนุษยานังพุทธะเทเชนะโสธีนานัตสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะเสมนตุเตสักกัตวาธรรมะรัตตานังโอสัตถังอุตตมังวาลังปารีราหูปะสมะนังธรรมะเตเชนะโสธีนานัตสันตุปัทวาสัพเพพายาวูปะเสมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตตานังโอสัตถังอุตตมังวาลัง อาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆคาเตเชนะโสธินานัสันตุปัตถวาสาเพโลโคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภัควา阿รหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะนะสัมปันโนสุขโตโลกาวิถูอนุตตรลังปุริสัตธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุโทโธภัควาติสวาขาโตภัควตาธมโมสันทิฐิโกอากาลิโกโอปนัต สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสสังโฆ ยติทีทางจตาริปูนิสายุคานิอัฏฐาปุริสปุขาราเอสสะพะขวะโตสาวกะสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตาลังปุญญกเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังธาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิ เทโวเยสกโกปัจฉปัชังทัตสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภาวันตุเมสิทธิลาพังชานานะเยมานีจินดาปิยังจะทานางสัพเพเชชานาพระหูชานาปิยังมามะสัก,กตาวาพุทธาลัตตานางโอสะทางอุตามังวะลัง หีตังเทวะมนุษย์สานางพุทธเตเชนาโสธีนานัสสันตุปัทถวาสัเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกกตาวาธรรมารัตนนางโอสัตทางอุตตามังวะลังปาริลาหูปะสามนังธรรมเตเชนาโสธีนานัสสันตุปัทถาวาสเพเพยาวูปะสเมนตุเตสกกตวาสังฆรัตานางโอสัตทางอุตตามังวะลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนาโสธีนา นัสันตุปัตวาสเพโลคาวูปัสะเบนตุเตอิติปิโสภักวาอาลหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจจรณะสัมปันโนสุขโตโลโกโลก,กวิทูอนุตาโลปุริสัธรรมสาระทิสัทธาเทวะมนุษยานังพุโทโธภักวาติสวาขาโตภักขวตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิป us, ะะ com, ันโนภะควโตสาวกสังโขชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภคะวโตสาวกสังโฆญาติทางจตาริปุริสายุคานิยย ah conna, อัตถาปุริสาปุคาลาเอสาภะควโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขีเนโยอัญชาลีกัลลิโยอนุตตรลังปุญยักเกตังโลกัสสาติ <worldwide> จินดามะีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาบิตาวะโอระหังปาโพตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัดชัดปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมานีจินดาปียังจะทะ ทานางสัพเพชนา,าพระหูชนา,าปิยังมะมะสักกัตวาพุทธรัต,ตานางโอสถทางอุตมังวะลังหิตังเทวามนุษยานางพุทธเตเชนะโสทีนาัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปะสมเสมนตุเตสักกัตวาธรรมารตานางโอสถทางอุตมังวะลังปาณิลาหูปะสม,มะนางธรรมเตเชนะโสทีนาัสันตุปัตถวาสัพเพพย,พยาวูปะสมเสมนตุเต สกกตวาสังฆารตะนังโอสัตถังอุตามังวะลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสม,มนตุเต